ส่งงานครับ จากเครื่องปิดฝาขวดแบรนด์กัปตันครับ ตัวนี้รุ่นไร้สาย เป็นตัวที่หกร้อยนะครับ จะส่งจังหวัดเลยครับ พร้อมแผ่นล็อกคอหนึ่งแผ่นครับยี่สิบสี่ช่อง ชุดนี้ผมขายอยู่ชุด สี่พัน นะครับ มีแบตเตอรี่สองก้อน เครื่องพร้อมใช้งาน ประกันทุกกรณี ใช้งานไปแล้วมีปัญหา ดูแลฟรี ซ่อมฟรี ส่งฟรีครับ เทสกับงานจริงอย่างนี้ก่อนส่งทุกชุดนะครับ ฝาไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ สนิททุกขวดนะครับ สนใจทักมาครับ ชัดเจนอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ